Eh, pourquoi mamie joue plus?
Je sais pas.
Ah.
ป้าปี้เข้ามาเห็นโลดหวา แม่นหยัง แซบบ่ Ah oui.
พี่น้องเอ้ย อยู่แคมทางนี่
โอ้ เห็นบ่ ขนาดว่ามีคนกายหลายแล้วเนาะ เห็นบ่ มาแล้วจ้า ดอกแรกสำหรับเช้านี้นะคะ เดี๋ยวซูมใกล้ๆ เห็ดแซบยังเหลืออยู่เด้อจ้า ป่าโอซัวพี่น้อง โอเค วันนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อจ้ะ ตอนเช้าเนาะจ้ะเนาะ วันอาทิตย์ตอนเช้าออกมาย่างเล่นซื่อๆ มาเจอพ่อใหญ่ฝรั่งลาวมาย่างกับหมา ลาวบอกไปป่านี่ ป่านี่ ว่าซั่น ก็เลยแวะมาเรื่อยๆ
ถ่ายหั่นแล้วก็ถอยคืน ว่ามันเป็นจั่งใด ภาพมัน
ดอกเบบี้เพิ่น เบบี้เพิ่น เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เฮ็ดแนวใดสิไปแนมเห็น เนาะ เห็นบ่ ซูมให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง เปิดผ้าม่านกั้งนี่ป้าป้า เปิดผ้าม่านกั้ง จ๊ะเอ๋ เปิดผ้าม่านกั้งให้เพิ่นแล้ว มื้อนี้เงียบเงียบ มื้อนี้บ่มีคนมา คือสิแม่นว่ามื้อวานนี่เพิ่นพากันมาแล้วเพิ่นคิดว่ามันจะเบิดละเห็ด แต่ว่ามันก็บ่ทันเบิดเด้จ้ะ Aaron, voilà, mets la capuche ลูก ก็หาไปเรื่อยๆ หาไป <laughs> Tu veux montrer quoi? Tu veux montrer ta tête? <laughs> Attention, pas comme ça. มื้อนี้ก็อีกตามเคยนะคะ มีหลานมาด้วย จะเข้าป่าลึกก็ไม่ได้ อยู่ที่มันโล่งๆ อยู่ที่มันโล่งๆ นี้แหละจ้า อยู่ที่มันโล่งๆ อ่ะ เห็ดก็ไม่ค่อยมีนะคะ นี่ ใบไม้ก็เริ่มจะร่วงหมดแล้ว ต้นไม้อีกหน่อยก็ไม่เหลือใบไม้แล้วพี่น้อง เห็นไหมคะ อากาศขณะนี้ 6 องศาเท่านั้นเด้พี่น้อง ขณะนี้อากาศ 6 องศานะคะ มีแต่นะฝรั่งมาพาหมาย่าง แล้วก็มีนักปั่นจักรยานมั่ง Bolet น้อย Oui, c'est un bon ลูก
C'est cèpe.
Oui, non, ça c'est pas une cèpe ลูก c'est boulet น้อย เห็ดโบเลน้อย Il a trouvé un champignon là. เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ต้องหันหน้าหันหลังเบิ่งดีๆ ตามเคยจ้า ผู้ใดอะชินกับการเข้าป่าก็จะมองเห็นดี ตอนนี้อะนะ ยายดานี่ก็เริ่มชินนิดนึง แต่ก็ยังบ่เก่งดอกจ้ะ T'as vu? มันบ่ นางก็อยากกัน นางก็อยากเกิดเนาะ นางก็อยากเกิด แต่ว่าบ่มีคนเห็นเนาะ เห็นบ่ มันก็ลอดสายตาคนอยู่ดอกจ้ะ ต่อให้คนเยอะยังไงปะ มันมีตัวเบบี้ ตัวเบบี้อีกอันหนึ่งอยู่ข้างหั้น เดี๋ยวมามองสิชี้ให้เบิ่ง เบบี้ แต่ว่าเฮาสิปล่อยให้ลาวใหญ่ก่อน
โอ้ย กระทบ
Petit bolet rouge.
C'est quoi le jaune?
บ่ ก็ใหญ่เติบอยู่ เอาได้ปะ เอาได้เลยจ้า โอเคอยู่ อันนี้ผัดแซ่บ แต่กี้กะแม่ใหญ่ดาก็กินบ่เป็นดอก ผัดไปผัดมาใส่กุ้งแซ่บๆ มันกรุบกริบกรุบกริบ มันกรอบดี พี่จ้าพี่ สัญญาปีมาแล้ว มาแล้ว ตัวน้อยๆ โอ้ยโอ้ย คือฝนจะตกบัดนี้
Non, c'est juste les feuilles qui tombent.
นี่กำลังตะเปาะ
Baby.
Baby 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 แซ่บ baby แซ่บตะแลบตะแลบแตบแตบ baby แซ่บตะแลบตะแลบแตบ พอดีเป็นนั่นน่ะ อันนี้ baby แซ่บอีกละ อันน่ะ ภาษาฝรั่งเศสเขาเอิ้นเห็ดแซบเนาะจ้ะ เฮาก็เลยแปลมาว่าเป็นเห็ดแซบเลยซะ เพราะว่ามันแซ่บจ้ะ อันนี้คือ baby เด้อจ้ะนี่ เห็นไหมคะ
Baby shark.
เห็นไหมคะ เนี่ย โอ้ ปะปะ เออ ฮากมันเลิกเด้อหั่นเด้อ มันคือมีแมงกินแหละเนาะ หักเบิ่งเบิ่ง เอาเบิ่งเบิ่ง ตัดอันนั้นมันออกเอา เออ ก็ bolet ตัว เนาะ แซ่บ ฮะ
Bolet, bolet.
เออ bolet rouge แม่น เดี๋ยวนี้เฮาเอาเห็ดมาแต่ละอย่าง เฮาก็เบิ่งดีๆ เด้พี่น้อง ว่าแม่นเห็ด bolet บ่ เห็ดแซบบ่ เฮาก็ย้านเนาะจ้ะ เอามาแม่นป่า bolet วะนี่ปะ เฮากลับมา เฮากลับมาบ่อนเก่าได้นี่ เอา bolet ก็ได้ เอา bolet ไปนำ
Bah, c'est parce que
<laughs> อู้ สอง นี่หนึ่ง
Touche pas, bolet.
นี่หนึ่ง นี่สอง สอง สองอยู่นี่จ้ะ เห็นไหมคะ โอ้ย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อาฮอน บ่ติง บ่ติง หั่นมันมีสามอยู่หั่นปะ นี่ สามอยู่หั่นเด้อ อยู่ใต้อันไม้หั่นนะ ใต้ บ่ ใต้ใบไม้หั่นนะ เห็นบ่ อันนี้แม่นหนึ่งนี่เนาะ อันหนึ่งใหญ่แล้วเนาะ อันนี้แม่นสองใหญ่เนาะจ้ะ แล้วตัวสาม เดี๋ยวดาสิไป มันมีแต่หัวมันพ้นออกมาแต่ใบไม้ซื่อๆ นี่มันน่ะนะ มันหนา มันแข็ง แล้วก็มันก็อัน มันบ่เน่าง่ายหั้นนะ หั่นล่ะ
Mamie,
Oui, ลูก
je veux m'asseoir.
Ah bah vas-y, attends.
Tu mets ça.
Là-bas, sur, là-bas, regarde, Aaron, t'as une place là.
คือน่ะ
Tu veux โอ้ย เดี๋ยวเพิ่นก็เมื่อย เดี๋ยวเพิ่นก็หิวข้าว เดี๋ยวเพิ่นก็หิวน้ำ เพิ่งเข้ามานะคะเนี่ย ลาเพิ่นนั่งเฮ็ดตะเปาะอยู่พุ้น เพิ่นนั่งแล้วก็กินน่ะนะ ขนมไป แล้วก็มีขวดน้ำเพิ่น แล้วเพิ่นก็นั่งเฮ็ดตะเปาะอยู่ เฝ้ากะต่า กับร่ม เตรียมร่มมาพร้อม เพราะว่าเขาเจ้าเว้าว่าฝนจะตก แต่ว่ายังไม่ตกตอนเช้าๆ ดอกจ้ะ ตกเริ่มจาก 5 โมงเช้าเป็นต้นไป 5 โมงเช้า เออ 11 โมงเช้าเนาะจ้ะ วันนี้มาบ่มีคนพี่น้อง ปกติมาสิเดินกันสวนเสียนสวนเสียน อาจจะเป็นเพราะว่าป่านี่มันบ่ใกล้สถานีรถไฟ คนก็เลยมาบ่ค่อยสะดวกปานใด อีกอย่างเป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะ รถไฟก็จะห่างไปนิดนึง เพราะว่านะ แต่ละเวลาของรถไฟจะมาถึงก็คงจะแบบว่าช้าไปหั้นนะ แล้วจะมีเพื่อนๆ คนไทยเฮามา ส่วนหลายก็จะนั่งรถไฟมาเนาะจ้ะ สำหรับบ้านดามานี่บ่ไกล มีแต่ 10 กว่ากิโลเมตร 20 กิโลเมตรเอง ก็เลยอันน่ะ คันอากาศดีก็มาจอบๆ อยู่ได๋ เดี๋ยวนี้อันน่ะ มันเป็นเนี่ย เขาเอิ้นว่าจั่งใด โรคเห็ดเข้าสมอง <laughs> ตอนนี้เป็นโรคเห็ดขึ้นสมอง จำความน้องสาวได้ว่า เอื้อย อีกหน่อยเจ้าก็จะเป็นแบบข่อยเด้อ นอนก็ฝันถึงเห็ดว่าซั่นเด้อ บ่ แม่ใหญ่ดาก็บ่ทันได้ฝันปานนั้น ก็คือดาอธิบายไปนั่นแหละว่า หนึ่ง ออกกำลังกาย สอง ถ่ายคลิป และสาม ก็ยังได้เห็ดไปเฮ็ดแกงเฮ็ดผัดอีก แม่นบ่ล่ะพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ อันนี้เราก็จอบๆ มองๆ ด้อมๆ มองๆ พี่น้องจะสังเกตบ่ว่าป่าหั่นมันสะอาดสะอาดเด้อ บ่มีงูมีเงี้ยวเด้อพี่น้องเด้อ บ่มี บ่มี หลายสุดอยู่นี่ก็แม่นมีอัน หลายสุดที่เฮ็ดให้เฮาอันหนักขี้กระเดียม <laughs> เฮ็ดให้ขนลุกก็คือโตหอยทากนะจ๊ะ นั่นละ นั่นละ นอกนั้นก็บ่มีหยังพี่น้อง นอกนั้นก็บ่มีหยัง มีแต่โตหอยทากนั่นละ หุย เนาะ มันคือปิงเนาะจ้ะ
Je sais pas moi.
ขาตุ้ยอยู่ ขาตุ้ยอยู่ นี่แหละจ้า ทีนี้ฝนก็ตกปรอยๆ ลงมาแล้วจ้า กางร่มละบัดนี้พี่น้อง มีซ่องนี่ซ่องเดียวติบ่ อันน่ะ เก็บเห็ดกางร่ม <laughs> กราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจพี่น้อง อันน่ะ นี่เด้ ผลงานของเฮามื้อนี้พี่น้อง ก็ได้อันน่ะหม้อน้อยหนึ่ง แต่ว่าวันนี้จะมาเอามาผัดนะคะ ผัดใส่กุ้งใส่ผักรวมเข้าไปแล้วก็ โอ้ย แซ่บคัก เพราะว่าถึงจั่งใดนางก็สดออกมาแต่ป่าเดียวนี่แม่นบ่ล่ะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจพี่น้อง พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า